ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ Noob to Pro ใน map ของ Anime Adventure นะครับ จากคลิปที่แล้วเลยนะครับ พี่จะมาพูดถึงตัวสิ่งที่ควรทำแล้วกัน อ่ะเป็นพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเป็นซีรีส์ Noob to Pro เนาะ ก่อน patch เจ เจ เค ไปแล้วก็สิ่งที่แนะนำด้วยนี่นะครับ มันเน้นย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้จะมาลงละเอียดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็พี่จะพูดถึงว่าฟาร์มระหว่างฟาร์มฟักทองหรือว่าฟาร์มเพชรอันไหนดีกว่ากันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องการฟาร์มก่อนนะครับอ่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยเนาะอ่ะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่พี่แนะนำคือการหาโกโจกับยูตะนั่นเองนะครับอ่ะใน patch นี้ก็สองตัวเลยแนะนำให้ฟาร์มเพชรก่อนนะครับให้หาสองตัวนี้ได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ พยายามฟาร์มเงินไปยูโวยูตะให้ได้ก็ดีนะครับอ่ะแต่ก็ในอนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะ trade ของยูโวได้แต่ก็ต้องรอดูเนาะอาจจะเป็น trade ของยูโวที่เป็น limited หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ขออันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับอ่ะก็สำหรับยูตะเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัว limited นะครับแต่ว่าของ อี โว มันเนี่ยน่าจะ limited นะครับเพราะว่าเจ้า orb ตัวนี้นะครับ Curse Orb ตัวนี้จะไม่สามารถหาได้นะครับถ้าอีเวนต์ไปแล้วเนาะก็สำหรับอีเวนต์ เจ เจ เค ที่เป็น dungeon นั่นเองนะครับนี่ก็คือ dungeon ตัวนี้เลยนะครับ Curse Palace นะตัวนี้เลยถ้าหมดอีเวนต์แล้วหรือว่าดันตรงนี้หายเราก็จะไม่สามารถหา Curse Orb ได้นั่นเองนะครับไม่ก็อีกทางหนึ่งก็อาจจะต้องเป็นไป trade ของกันอะไรอย่างนี้พี่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงพี่ก็เลยมองว่าถ้าใครจะหาตัวใน patch นี้อ่ะใน patch นี้ล่าสุดเลยก็คือจะมี เจ เจ เค อยู่แล้วก็ฮาโลวีนอยู่แนะนำให้หาสองตัวนี้ก่อนก็คือโกโจกับยูตะก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็รีบหาของยูโอเนาะอ่ะประมาณนี้อ่ะสิ่งที่แนะนำอันนี้แนะนำไว้ก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ระหว่างฟาร์มฟักทองหรือฟาร์มเพชรอันไหนดีกว่ากันนะครับพี่แนะนำนะครับใครที่ยังไม่มีเพชรการันตีสักหนึ่งตัวหรือว่า สองหมื่น หรือว่า สองหมื่น เพชรหรือว่า หมื่นหกพัน เพชรเนี่ย หมื่นหกพัน เพชรอ่ะก็ ถ้ามี วี พี มันก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน เพชรนะครับถ้าไม่มีก็ สองหมื่น เพชรเนาะแนะนำให้เก็บเพชรให้ได้การันตีสักตัวหนึ่งก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปฟาร์มฟักทองเนาะอ่ะพี่ก็เลยมองว่า สิ่งที่ควรทำตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการฟาร์มเพชรเพื่อเตรียม patch หน้านะครับในอัปเดต patch หน้านะครับพี่มองว่าน่าจะเป็น patch ย่อยออกมาอีกเนาะก็ part สองอะไรประมาณนี้ฮาโลวีน part สองอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าณอัปเดตล่าสุดตอนนี้นะครับสำหรับฮาโลวีนนะครับมันมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับมันก็จะเหลือประมาณสองตัวถ้าเป็นอัปเดตปกตินะแล้วก็อัปเดตนี้จะอยู่กับเราประมาณสามสิบเอ็ดวันนะครับเราจะดูสังเกตได้จาก quest event ตัวนี้นะครับนี่มันก็จะมีวันบอกอยู่นี่นี่เห็นไหมเราจะได้ว่ามันจะมีทั้งหมดยี่สิบแปดวันนะครับอ่ะก็ตอนแรกมันน่าจะมีประมาณสามสิบเอ็ดวันก็คือหนึ่งเดือนของเดือนนี้เลยเออ เออหนึ่งเดือนของเดือนนี้แล้วกันอ่ะก็ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับประมาณวันที่สามสิบเลยอ่ะก็แสดงว่าอัปเดตนะน่าจะมาประมาณวันที่หนึ่งนะครับแม้ก็อาจจะเป็นวันที่สามสิบหรือว่าสิ้นเดือนเลยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เอ่อใกล้อีเวนต์ปีใหม่แล้วนะครับหรือว่า New Year เนาะก็ ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับก็ลองลองดูกันนะครับว่า อนาคตเนี่ยจะเป็นอีเวนต์อะไรแต่สิ่งที่พี่แนะนำที่สุดเลยนะครับณตอนนี้ก็คือการเก็บยูตะกับโกโจนะครับสองตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับเนื่องจากว่าจากที่พี่ลองลงอ่าอินของฮาโลวีนมานะครับอ่ะก็ลองเอา ไอ ดี Noob to Pro ไปเล่นอ่ะอ่ามันก็ยังมีช่วงที่ฆ่าบอสไม่ทันมอนวิ่งเข้าบ้านก่อนนะครับอ่าแล้วก็ ในในอนาคตนะครับด่านต่างๆที่เป็นอินนะครับนี่อินพวกนี้อ่ะถ้าเราไม่มีตัว damage แรงจริงๆเราจะไม่สามารถไป wave ห้าสิบได้นี่นะครับมันก็จะมีแบบมอนหลุดบ้างเอยอะไรวิ่งเข้าบ้านเอยอะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็ลองลงลงไปบ้างแล้วก็ยังพอถึงอยู่แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับถ้าเราไม่มี damage พอ อ่าหรือว่า damage มากพอจริงๆนะครับอ่ะแล้วก็โดยรวมแล้วนะครับสิ่งสิ่งที่น่าเก็บมากที่สุดตอนนี้ก็คือเพชรมากกว่าฟักทองว่า อ่าถึงฟักทองอ่ามันจะมีให้เก็บแค่ในอีเวนต์แต่ว่าเรื่องเพชรก็สำคัญเหมือนกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าใครยังไม่มีตัวดีๆหรือว่ายังไม่สามารถโซโล่ด่านนี้ห้าสิบได้นะครับหรือว่าอี อ่าฮาโลวีนห้าสิบ ไปถึง wave ห้าสิบพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ฟาร์มฟักทองยาวๆนะครับแนะนำให้มาทำเป็น quest รายวันนะครับเนี่ย quest รายวันตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้อ่ะเราก็จะได้ฟักทองด้วยเนาะเราก็ได้เพชรด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็รีบเก็บสุ่มหาโกโจไม่ก็ยูตะนะครับแต่ถ้าจะเลือกสักตัวหนึ่งก็แนะนำเป็นโกโจก็คือ the best แล้วนะครับเพราะว่า ถึงมันจะต้องไปฟาร์มดวงตาเสียเวลาอีกเพิ่มนะครับแต่พี่ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะอีเวนต์เอ้ยไม่ใช่เอาอีเวนต์สิเอาดวงตาเราจะไม่สามารถหาดวงตาได้อีกหรือเปล่านะครับในอนาคตอันนี้ก็ต้องรอดูกันเนาะอ่ะแล้วก็ในอัปเดตหน้าหรือว่า part สองไม่แน่ใจว่าจะเป็นอัปเดตเจ็ดหรือว่าอาจจะเป็นฮาโลวีน part สองนะครับก็จะปลดปลดล็อกเลเวลตัวละครมาแล้วเนาะเพราะว่าถ้ามี story ใหม่เข้ามาเขาน่าจะปลดล็อก ลิ้นพันนะครับ ขออภัยอ่ะเขาน่าจะปลดล็อกตัวละครอ่ะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ขอเตือนทุกคนมาก่อนนะครับใครที่อยากยัดเวลตัวละครเนาะการที่เรากด freeze อย่างนี้แล้วก็กด add all อย่างนี้มันจะกินไปทั้งหมดเลยไม่ว่าเวลจะถึงหรือไม่ถึงนะครับอ่ะก็สมมุติว่าถ้าเราต้องการยัดเวลเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยก็กดให้มันพอดีเพราะว่าพี่ลอง add all ไปแล้วก็คือหายหมดเลยนะครับ สองพัน กว่ายันพี่หายไปหมดแล้วนะครับอ่ะก็อันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้นะครับแล้วก็ตัวที่แนะนำให้เอาไปลงในด่านนี้นะครับหรือว่าด่านไอฮาโลวีนนี่นะครับแนะนำเลยก็คือเป็นตัวสักตัว damage สักสองตัวนะครับทั้งแอร์ทั้งพื้นเนาะอ่ะ ส่วนเรื่องตัวละครเอาตัวอะไรเอาเอาตัวอะไรไปดีนะครับส่วนตัวแนะนำเป็นกรนะครับกรก็คือน่าจะเล่นง่ายสุดแล้วเพราะว่าวางได้สามตัวถ้าใครไม่มี unique นะครับอ่ะแล้วก็ โกโจก็ดีนะครับมันเคลียร์มอนเร็วมากนะครับโคตรเร็วนะครับโคโยเต้ก็พอใช้ได้แล้วก็เมลเอ็มอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวแอร์โหดมากนะครับในดันนะก็เลือดเยอะอยู่นะครับแล้วก็จะมีเลือด มอนที่มันวิ่งวิ่งเร็วในระดับหนึ่งนะครับที่มันเป็นไม่ใช่วิ่งเร็วสิเลือดมันเยอะแต่ว่ามันวิ่งช้าแล้วก็จะมีมอนวิ่งเร็วด้วยนะครับมอนวิ่งเร็วมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นแต่ก็ยังเร็วอยู่ดีนั่นเองนะครับพี่ก็เลยมองว่าถ้าจะหาตัวไปเล่นก็จะเป็นพวกตัว ซี ซี นะครับเป็นตัว slow ตัว stun ตัว เอ่อ Frozen นะครับ Frozen อ่านถูกไหมเนี่ยไม่รู้ว่าพูดพูดถูกหรือเปล่านะฮะก็เป็นตัวหยุดเวลาอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยแนะนำให้เอาไปเล่นเนาะสำหรับคาตาคุริเอาไปเล่นได้นะครับถ้าใครสุ่มมาแล้วนะครับอ่ะก็มันเป็นตัว support ที่ดีนั่นเองนะครับมันก็จะดึงมอนให้อยู่ในช่วงหรือว่าวงการโจมตีของตัวละครที่เราพกไปนั่นเองนะครับอ่ะก็โดยที่โดยส่วนตัวพี่ไปทดสอบส่วนตัวมาแล้วก็คือยูตะอีโวกับโกโจแล้วก็เมลเอ็มนะครับอ่ะเมลเอ็มไม่ก็อาคาอินุก็ได้นะครับพาไปห้าสิบได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวแอร์น่ะเลือดไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เลือดเลือดเยอะอยู่นะไม่พกไปก็แพ้อยู่ดีนะครับอ่ะแล้วก็ตัวพื้นนะครับใน wave หลังๆ wave หลังยี่สิบ สามสิบเนี่ยเลือดเป็นล้านเลยนะครับสำหรับมอนที่ชื่ออะไรนะพี่จำชื่อไม่ได้อะไรในไนท์เนี่ยแหละไอสวินอะไรทุกอย่างเนี่ยพี่จำไม่ได้อันนี้ขออภัยด้วยนะครับอ่ะแล้วก็อีกอีกวิธีหนึ่งในการลงแบบเร็วๆนะครับผ่านห้าสิบเร็วๆก็คือเน้นตัว damage แล้วก็เน้นเน้นตัว damage แล้วก็เอาตัวแอร์ไปตัวเดียวนะครับเสร็จแล้วก็เอาเป็นตัวฟาร์มเงินไปสองตัวเนาะ ก็เลือกกันดีๆนะครับส่วนตัวก็แนะนำให้เอาตัวฟาร์มเงินไปสองตัวจะได้จบเกมเร็วๆแล้วก็ สำหรับด่านนี้นะครับด่าน ด่านฮาโลวีนอ่ะเออพี่เรียกอินอินฮาโลวีนแล้วกันนะครับ Infinity Halloween เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ได้ตังค์เท่ากับอินปกตินะครับอ่ะจากปกติเนี่ย wave หนึ่งในอินพวกนี้เราก็จะได้ตังค์เยอะในระดับหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเวลหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์หรือว่าเกี่ยวกับด่านที่เราผ่านนะอ่ะก็เราจะได้ wave ประมาณเกือบ สี่พัน นะครับน่าจะ สี่พัน หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะอ่ะก็ประมาณ สี่พัน แต่ในนี้เนี่ยเอ่อหลังจากผ่าน wave แรกไปหรือว่าต่อ wave เนี่ยมันจะให้เราประมาณ สองพัน นิดๆนะครับรวมกับ Speed Wagon ที่วางไปหนึ่งตัวสำหรับต้นเกมนะอันนี้ก็ลองไปลองเล่นมาแล้วไม่แน่ใจว่าดูผิดหรือเปล่าถ้าดูผิดก็ขออภัยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวละครอย่างที่บอกเลยนะครับโกโจกับยูตะนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่น่าหาที่สุดอ่าณณตอนนี้นะครับแล้วก็ในอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับที่เป็นแคปซูลอ่ะแคปซูลอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับส่วนตัวพี่แนะนำให้หาเป็นเพโรนาแล้วก็พอก็ได้นะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็พอใช้ได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับส่วนตัวแนะนำให้หาเป็นเจ้าเพโรนาเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันสามารถตี slow air ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ มันจะเก่งพอๆกับเมลเอ็มนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวยืนเนินแทนไม่ใช่ตัวไฮบริดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็พี่ก็เลยแนะนำนะครับส่วนมากให้ใช้เป็น หาไม่ใช่ใช้สิหาเป็นเพโรนานะครับส่วนโบรกกับเจ้าโมเรียนะครับพี่ยังไม่เจอความเก่งของมันเท่าไหร่เพราะว่ามันยังมีตัวอื่นแทนได้อยู่นะครับอ่ะก็บัฟ damage ก็จะเป็นเออร์วินเออร์วินดีกว่านะครับแล้วก็เหมือนจะเปิด buff speed การโจมตีด้วยก็มีอุราฮาระอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่มีก็ลองหาตัวอื่นนะครับ พี่พี่จำชื่อถูกหรือเปล่าวะคิสุเกะอะไรคิสุกะคิสุเกะอะไรนะที่มันเป็นตัวที่ล่าตัวรับนะครับใน patch บีดไม่รู้ว่ามีใครมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็หาบุ๊กก็ได้นะครับไม่แย่เนาะแต่ก็ส่วนตัวแนะนำให้หาแค่เพโลนาตัวเดียวถ้าใครได้มาแล้วก็อัพฟักทองของอีโว อ่ะแล้วก็เอาไปอีโวเพโลนาแค่นั้นก็พอแล้วนะครับอ่ะก็สำหรับอัปเดตนี้ก็พี่มองว่าไม่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ว่า มันจะว้าวก็เรื่อง skin มากกว่านะครับโอ้เมื่อกี้ลงขึ้นโทษทีนะครับอ่ะเรื่อง skin เนี่ยพี่เห็นมีแบบโอ้โห skin เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็สวยทุก skin ด้วยนะครับอ่ะแบบนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนอกจากการวับตัวละครที่น่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะพี่แนะนำให้มาแนะนำเรื่องการฟาร์มการหาตัวนะตอนนี้นะครับส่วนตัวก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวตอนนี้พี่ฟาร์มเพชรอยู่นะครับก็จะให้ถึงสักหกหมื่นเจ็ดหมื่นเท่าเดิมเพราะว่าโดนยูตะไปการันตีสองหมื่นนะครับไม่ไม่แน่ใจว่ามีคลิปซูมไปดูไหมถ้ามีก็เดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ